เค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ livecaster กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะครับผม วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดกันต่อ อู้ ต่อละ ก็จะมาเอาชีวิตรอดกันต่อนะครับผม เดี๋ยวเก็บข้าวแป๊บนึง อุ้ย หลุด กระตุก กระตุกอยู่ด้วยนะเนี่ย ก็นะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายยาวๆนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายยาวเลยนะครับ คือต้องขอบอก เดี๋ยวผมขอประกาศนิดนึงนะครับผม เอ่อ ตอนนี้ผมจะลงแบบทีเดียวสี่คลิปไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่า เพราะอะไรก็คือ อ่า ลงทีเดียวสี่คลิปแล้วอ่ะ มันจะช้า ช้ากว่านะครับผม ก็ผมก็เลยคิดว่า ลงค่อยๆลงไปทีละ ถ่ายทีเดียวสี่คลิป แล้วค่อยๆลงทีละคลิปจึงจะดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยว part นี้นะครับผม จะเป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม แต่ที่แน่ๆกลับมาลุยต่อนะครับผม <coughs> นะครับผม ก็ตามจริงผมอยากทำแผนที่เนี่ย อยากทำแผนที่แต่ผมไม่มี mod แค่นี้แหละ ปัญหามีอยู่แค่นี้จริงๆ อ่า ขอดูหน่อยแล้วกันว่าต้องใช้อะไรมั่ง โอเค เอา stick ไป โอเค เอามา แปล แปล แปลอีก โอเค เอามาแค่นี้ เอาไปแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขออนุญาตดูที่เตาแป๊บนึง โอ้ย เผาเสร็จแล้ว เหล็กเผาเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเผาแล้วนะ โอเค ไม่มีผ่านนะครับ ก็อันนี้นะผมจะเป็นห้อง อ่า furnace room นะผม นี่ ห้อง furnace room เป็นห้องเผา อันนี้นะผม บอกคำเดียวเลยว่าร้อนแน่นอนนะผม ถามว่าทำไมผมถึงต้องมีห้อง furnace room นะผม เพราะว่า เอ่อ ทำไมมันค้าง โอเค คือจะบอกว่ามันไปเองนะ ผมไม่เกี่ยว โว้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  มันไปเองนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกัน ไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวลงเหมือง แต่ไม่ใช่เหมืองตรงนั้นนะครับผม ก็คือเหมือง อ่า คือเอาง่ายๆครับผม คือผมจะขุดลงไปเรื่อยๆครับผม ทะลุแน่นอน โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมมาฝั่งนี้ดีกว่า อ่า ฝั่งนี้มันมีลาวาใช่ไหม มีลาวาชัดเจนเลย